เราไม่เหมาะกับโลกออนไลน์ หรือว่าเรายังทำไม่ดีที่สุดกับสิ่งที่เราทำอยู่ในตอนนี้ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าขายของไม่ได้ คุณได้ปรับวิธีการขายหรือยัง คุณปรับกลยุทธ์การขายหรือเปล่า หรือคุณได้ขายทุกๆครั้งที่คุณมีการออกมาไลฟ์หรือทำวิดีโอหรือเปล่า หรือทุกๆครั้งที่คุณปรากฏตัวคุณได้ขายหรือเปล่า แน่นอน วันนี้คุณบอกว่าคุณไม่เหมาะ มันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าที่คุณจะไม่อยากทำอะไรให้มันมากกว่าเดิมในสิ่งที่คุณเคยทำ การที่เราจะย้ายตัวเองเป็นคนสำเร็จ โดยเฉพาะการสำเร็จในโลกออนไลน์จำเป็นมากครับที่จะต้องรับผิดชอบในการทำให้มากกว่าคนอื่น คิดให้มากกว่าคนอื่น เชื่อให้มากกว่าคนอื่น มีกลยุทธ์ให้มากกว่าคนอื่น และแตกต่างจากคนอื่น นั่นแหละจึงจะทำให้คุณสำเร็จในโลกออนไลน์ได้สำหรับใครในที่นี้คิดว่าฉันยังไปต่อได้อีก มันไม่ใช่แค่สุดแค่นี้หรอกในสิ่งที่คุณเป็น คุณบอกว่าไม่มีคนดูไลฟ์สดเลย ไม่มีคนดูคลิปคุณเลย มันยังไม่สุดครับ มันยังไปต่อได้อีก ไปต่อได้อีก แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณไปต่อได้อีก มันเคลื่อนที่ช้า แต่มันก็ยังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ดีกว่าอยู่ที่เดิมหรือถอยหลังลง ก็ต้องยอมรับรายได้เท่าเดิมจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นใครคิดว่าฉันยังได้อีก ฉันยังได้อีก พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ครับ ฉันยังได้อีกครับ